สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเพียบ Level5 Channel กับเกม Umamusume Pretty Derby กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมเราจะมาแนะนำนะครับในการปั้นม้าตัวหนึ่งนะฮะกดผิดนะฮะปั้นม้าตัวหนึ่งนะครับผมตัวน้องเนี่ยชื่อว่า Rice Shower นะครับหรือว่าหลายๆคนเนี่ยจะเรียกว่าน้องข้าวนั่นเองนะครับตัวละครตัวนี้ต้องบอกตามตรงว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ปั้นยากมากนะครับผมแล้วตัวน้องเนี่ยทำไมมันถึงปั้นยากขนาดนั้นนะฮะรอบนี้เนี่ยอาจจะไม่มีคลิปมาให้ดูเหมือนเดิมนะครับเนื่องจากว่าตอนเล่นเนี่ย เล่นแบบในคอมจนหงุดหงิดมากเลยนะฮะแล้วก็ไปนอนเล่นในโทรศัพท์แล้วมันก็ผ่านนะฮะก็เลยจะมาไกด์กันให้ฟังนะครับผมว่าน้องเนี่ยจะปั้นยังไงดีนะครับแล้วจะมีอะไรบ้างในสิ่งที่เราจะต้องเจอกันบ้างนะครับผมถ้าหากพร้อมรับชมแล้วเนี่ยอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Umamusume Pretty Derby กันด้วยนะครับ UG Phone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนแบบไม่ต้องเปิดมือถือ ไม่มีเวลาปล่อยบอทหรอ อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่า หรือกลัวเปลืองเน็ตไหม ขอแนะนำโปรแกรม UG Phone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้ แม้ปิดมือถือ ปิดคอม ปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตาม สามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง 24 ชั่วโมง ไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ ประหยัดอินเทอร์เน็ต แบตเตอรี่ แล้วก็ค่าไฟ หมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติม เริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้น แต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้น ผมขอแนะนำตัวของ MVP ที่มีสเปคสูงขึ้น สามารถปล่อยเกมหนักๆได้ หรือปล่อยหลายจอได้แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ 2 เท่า แต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง 3 เท่ากันเลยทีเดียว สามารถดาวน์โหลด UG Phone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Level5 เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรก หรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Ragnarok M Classic นะครับผมก็ขอแนะนำร้านเจน้ำการค้าเลยนะครับผมเติมง่ายเติมถูกสะดวกปลอดภัยไม่ต้องรอคิวนะครับแถมทางร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ในการเติมเงินเนี่ยก็ใช้เพียงแค่ UID เท่านั้นนะครับผมสามารถติดต่อไปได้ที่ Facebook Fanpage เจน้ำการค้านะครับลิงก์อยู่ใต้ description และอย่าลืมนะครับผมบอกว่ามาจากช่อง Level5 Channel กันด้วยนะครับ เรามาทำความรู้จักกับตัวของ Rice Shower กันก่อนเลยละกันนะครับม้าตัวนี้เนี่ยมีความสามารถพิเศษอะไรบ้างนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะให้พูดตามตรงม้าตัวนี้เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรพิเศษมากเหมือนกับม้าตัวอื่นสักเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าระดับความยากในการเล่นของตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะยากมากๆนะครับ หากเราเนี่ยไม่ได้มีตัวละคร support นะครับที่ดีมากพอนะครับ ตั้งแต่ในเรื่องของค่า status เบื้องต้นเลยนะครับผม speed กับ power นะครับค่อนข้างที่จะน้อยมากรวมถึงค่า VIT ด้วยนะครับ แต่ stamina กับค่า gut เนี่ยจะค่อนข้างสูงในระดับหนึ่งนะครับผมซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยมี stamina ที่เพียงพอนะครับ ส่วนค่า gut ใน patch นี้เนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่นะครับ หลักๆ ค่านี้เนี่ยจะส่งผลในเรื่องของเวลาที่ stamina เราหมดนะครับก่อนเข้าเส้นชัย จะทำให้อัตราการเร่งของเราเนี่ยจะค่อยๆ ลดลงอย่างช้าๆนะครับ แต่ถ้าหากว่าไม่มีเลยเนี่ยหรือมีน้อยเกินไปเนี่ย ในกรณีที่ stamina หมดอัตราเร่งเราเนี่ยก็จะลดลงค่อนข้างไวมากนะครับทำให้เข้าเส้นชัยเนี่ยได้ช้านะครับผมแล้วก็จะช่วยในเรื่องของการที่เวลาม้าโดนกระแทกแล้วความเร็วลดนะครับจะคงความเร็วกลับมาได้ไวขึ้นนะครับผมซึ่งมันก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรสักเท่าไหร่นะครับถ้าจะให้พูดตามตรงนะอันนี้ก็ส่วนแรกเลยนะครับต่อมานะครับน้องถนัดในการเล่นสนามไหนบ้างนะครับ1เลยนะครับผมถนัดสนามหญ้านะครับเกรด A 2นะครับระยะทางนะครับจะถนัดสนาม medium นะครับระยะกลางนะครับแล้วก็สนามรองที่เป็นระยะไกลนะครับซึ่งเราเนี่ยจะเจอสนาม medium กับสนามรองเนี่ยเยอะมากนะครับในช่วงท้ายๆเกมเนาะต่อมานะครับสไตล์การวิ่งของน้องนะครับผมถึงแม้ว่าจะมีการวิ่งแบบ front runner นะครับเป็นเกรด B นะครับผมแต่ต่อให้อัพขึ้นเป็นเกรด A แล้วเนี่ยสไตล์การวิ่งก็ยังไม่ค่อยเหมาะกับน้องเท่าไหร่น้องจะเหมาะกับการวิ่งเป็น pace chaser ซะมากกว่านะครับเพราะถ้าจะให้ไปวิ่งเป็น front runner เนี่ยพลังงานหมดเร็วมากนะครับผมมันจะปั้นตัวยากขึ้นกว่าเดิมทีนี้เนี่ยถึงแม้ว่าปัญหาตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ก็ตามนะครับเรื่องของความถนัดนะฮะแต่ปัญหาหลักๆที่เราเนี่ยจะปั้นยากเลยก็คือ1เลยนะครับค่าเติบโตของน้องข้าวเนี่ยไม่ค่อยเหมาะกับการเล่นใน patch นี้สักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่า 1 ค่าเติบโตที่โดดเด่นเนี่ยจะไปอยู่ที่ค่า gust นะครับซึ่งเติบโตได้สูงสุดถึง 20% นะครับผมทำให้เวลาอัพออกมาแล้วเนี่ย stat มันจะสูงนะครับ2นะครับผมเพิ่ม stamina 10 เปอร์อันนี้เนี่ยจะค่อนข้างดีนะครับผมแต่ว่าพอไม่มีเรื่องของการเพิ่มค่าเติบโต speed แล้วก็ค่าเติบโตในเรื่องของ power เลยเนี่ยมันจะค่อนข้างเล่นยากมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดที่2นะครับที่รู้สึกว่าปั้นยากนะครับผมนอกจาก status พื้นฐานแล้วเนาะถัดมานะครับหัวข้อที่3นะฮะที่ยากขึ้นไปอีกนะครับผมก็คือเรื่องของ skill เฉพาะตัวของน้องข้าวนะครับตัวของ Blue Rose Coaster นะครับ skill นี้นะครับผมการทำงานของ skill เนี่ยถ้าหากว่าเล่นจริงๆเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยก็ว่าได้นะครับผมเหตุผลเพราะว่า1 skill นี้เนี่ยจะทำการ active ก็ต่อเมื่อในช่วงก่อนเข้าเส้นชัยนะครับผมระยะทางประมาณสัก200 เมตรได้ประมาณนี้เนาะนะฮะ skill Blue Coaster เนี่ยจะ active ก็ต่อเมื่อน้องข้าวเนี่ยทำการวิ่งกำลังจะแซงนะครับตัวที่อยู่ข้างหน้านะฮะซึ่งเวลาเล่นจริงเนี่ยนะครับผมตัวของน้องข้าวนั้นนะครับจะมีอัตราการเร่งถ้าหากว่าทำตัวของ speed แล้วก็ power ไม่พอนะครับผมมันจะวิ่งแซงตัวอื่นในช่วงท้ายเนี่ยไม่ทันนะครับแต่พอเราทำในเรื่องของค่า speed แล้วก็ power ที่เพียงพอแล้วเนี่ยเรามักจะแซงฝั่งตรงข้ามนะครับผมก่อนที่จะจบโค้งสุดท้ายเสมอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย skill นี้เนี่ยจะค่อนข้างออกยากมากหากไม่ได้เจอกรณีที่จะมีตัวหนึ่งเนี่ยวิ่งฉีกแล้วก็วิ่งนำจริงๆนะครับแล้วก็ไปเฉือนกันก่อนเข้าเส้นชัยครั้งสุดท้ายเนี่ย skill นี้แทบจะไม่ติดเลยนะครับผมเป็น skill เฉพาะตัวที่ใช้งานยากมากๆนะครับอันนี้ในกรณีที่เราต้องการหวังพึ่งตัวของ Ultimate Skill จริงๆนะครับเพราะฉะนั้น skill นี้เนี่ยคือกากบาทไปเลยนะครับไม่ค่อยได้ใช้นะครับผม ถัดมานะครับก็จะมี skill อื่นๆนะฮะที่เป็น passive ที่ดูดีหน่อยนะครับผมแต่ว่าก็จะมี skill passive ที่เป็นเฉพาะทางด้วยเหมือนกันนะครับอย่าง Deep Beat นะครับซึ่ง skill Deep Beat นะครับของน้องข้าวเนี่ยนะครับจะส่งผลตั้งแต่ตอนเริ่มต้นของเกมเลยนะครับจะทำให้ตัวของน้องข้าวเนี่ยนะครับผมอัตราการใช้ stamina ของเขาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะลดลงในระดับหนึ่งนะครับผมก็จะทำให้การเผาผลาญ stamina เนี่ยน้อยลงหน่อยถามว่า skill นี้เนี่ยจำเป็นไหมนะครับค่อนข้างจำเป็นในสนามหลังๆนะครับก่อนที่จะจบก่อนเข้ายูล่านั่นเองนะครับจะช่วยให้ save พลังงานได้ค่อนข้างเยอะเพราะถ้าหากว่าน้องข้าวเนี่ยเวลาเราเล่นเนี่ยจะอัพ stamina ไม่ค่อยเยอะมากจนเกินไปนะครับอัพประมาณหนึ่งก็คืออยู่แล้วนะครับผมถัดมาอีก skill หนึ่งนะครับผม skill Starling Descent นะครับผม skill นี้เนี่ยจะเหมาะกับตำแหน่งของน้องข้าวพอดี เนื่องจากว่าเขาเนี่ยเล่นตำแหน่งของ Pace Chaser อยู่แล้วนะครับเวลาที่เขาวิ่งลงเขานะครับผมจะทำให้ความเร็วเนี่ยเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับอันนี้ก็จะช่วยได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งนะครับผมถัดมานะครับ Highlander นะครับ skill ที่คล้ายๆกันนะครับกับ Starling Descent อันนี้เนี่ยในกรณีที่เราเนี่ยวิ่งขึ้นเนินนะครับผมจะทำให้อัตราการวิ่งของเราเนี่ยก็จะ คงที่มากยิ่งขึ้นนะครับจะไม่ค่อยโดนลดความเร็วมากจนเกินไปนะครับแถมยังช่วย save ในเรื่องของ stamina ได้ด้วยในระดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็นตัวของ skill debuff นะครับซึ่งจะทำงานก็ต่อเมื่อในช่วงของการเริ่มการแข่งขันนะครับจะส่ง debuff ให้กับศัตรูซึ่งจริงๆอันนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำงานยังไงนะเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยก็ไม่ได้อัพมาใช้งานนะครับผมก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าส่งผลยังไงนะครับผม ใครที่รู้เนี่ยก็ฝากคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับแต่คิดว่าจำเป็นในเรื่องของการเผาผลาญ stamina ของอีกฝ่ายละมั้งนะครับผมถ้าหากว่าไม่ได้เข้าใจผิดไปนะครับผมอ่ะโอเคนะครับจะเห็นได้ว่า skill ส่วนใหญ่ของน้องข้าวเนี่ยสิ่งที่จะทำให้ตัวละครตัวนี้เล่นได้ง่ายขึ้นเนี่ยมันมีน้อยนะครับนอกจาก skill ที่ save stamina ทั้ง3 skill นี้นะครับผมแล้วก็ ulti ที่ใช้งานค่อนข้างที่จะยากมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องหา skill ที่ช่วยเร่งความเร็วในช่วงท้ายเนี่ยมาจากตัวของการ์ด support นะครับผมหรือว่าจากเพื่อนตัวอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของแม็กควีนเองก็ตามนะครับถ้าหากใครมีเนาะอ่ะอันนั้นเองนะครับผมก็จะช่วยให้ตัวละครตัวนี้เข้าเส้นชัยได้ง่ายขึ้นนะครับผม ต่อมานะครับในเรื่องของรายละเอียดการแข่งขันในแต่ละสนามนะครับมีอะไรที่ลำบากบ้างนะครับในการเล่นเอาจริงโดยส่วนใหญ่เนี่ยตัวละครของน้องข้าวนะครับตั้งแต่ช่วงเดบิวต์นะครับผมอันดับแรกเลยนะครับการเล่นเนี่ยจะแข่งในสนามกลางตรงนี้เนี่ยหลายคนก็คงจะไม่ได้ติดปัญหาอะไรก็ผ่านกันได้สบายอยู่แล้วนะครับกลับมาอีกที่หนึ่งนะครับผมในเรื่องของสนามสปริงสกาเกตนะครับ เราเนี่ยจะต้องหาแฟนคลับเพิ่มเติมนะครับผมอย่างน้อยประมาณสัก 500 บวกๆคนนะครับเพราะว่าในช่วงจบเดบิวต์เนี่ยแฟนคลับจะไม่พอนะครับจะต้องหาสนามแวะวิ่งก่อนที่จะมาถึงสนามนี้ 1 รอบนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับสนามนี้เนี่ยเป็นสนามใหม่ที่มันไม่ได้ถนัดเลยนะครับผมน้องข้าวไม่ได้ถนัดในการวิ่งสนามนี้เลยนะครับอาจจะต้องปั้นในเรื่องของ speed แล้วก็ power ในช่วงแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับผมหลังจากจบสนามนี้ไปนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีเวลาเตรียมตัวค่อนข้างเยอะนะก่อนที่จะถึงtop 5 ในตัวของด่านสปริงนะครับผม มาช่วงที่แบบแข่งเยอะๆหน่อยนะครับก็จะเป็นช่วงของ Japan Derby นะครับสนามเหล่านี้เนี่ยก็จะเริ่มเป็นสนาม medium แล้วนะฮะแล้วก็มาถึงคิคุกะโชนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสนามรองนะครับแล้วก็มาที่ตัวของนิไคโชนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสนามรองนะครับตั้งแต่ Japan Derby ขึ้นไปเนี่ยก็จะต้องเริ่มอัดตัวของ stamina ขึ้นมาแล้วนะครับผมแล้วก็จะต้องคงในเรื่องของ speed แล้วก็ power ในระดับหนึ่งด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะวิ่งไม่ทันชาวบ้านเขานะครับผมช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่จะมีเวลาให้เล่นเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าตั้งแต่ Japan Derby เนี่ยจะมีเวลาถึงตัวของตุลาคมนะครับที่เราจะมีเวลาฝึกหลาย turn เลยเป็น10กว่า turn เลยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยระหว่างทางนั้นก็แนะนำว่าให้หาสนามวิ่งเพื่อเก็บในเรื่องของ แฟนคลับไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะเอาไว้อัพ skill ulti แล้วจริง การอัพ skill ulti ก็ไม่ได้ใช้งานอยู่ดีนะครับผมแต่เอาเป็นว่าถ้าที่ผมลองดูแล้วเนี่ยการแวะวิ่งนะครับผมมันจะช่วยคงสภาพของม้าในการวิ่งได้ดีขึ้นนะครับบางทีเนี่ยเวลาฝึกอย่างเดียวไม่ได้วิ่งระหว่างทางเลยเนี่ยม้าเราเนี่ยจะวิ่งแปลกๆนะครับแล้วก็วิ่งได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ถึงแม้ว่าค่าอารมณ์ของเขาเนี่ยจะอยู่ถึงระดับขีดสุดนะครับผมแต่ก็ยังวิ่งไม่ดีเท่ากับตอนที่เราเนี่ยจะหาสนามวิ่งในทุกๆ5 turn 7 turn นะครับผมอันนั้นเนี่ยก็จะช่วยคงสภาพม้าได้ค่อนข้างดีนะครับอ่ะมาในส่วนของนิไคโชนะครับก็จะมีเวลาอีกนิดหน่อยให้เราฝึกนะครับผมแล้วก็เทนโนโชนะครับอ่ะแล้วก็มาตรงนี้นะครับผมคือสนามเหล่านี้เนี่ยก็จะเริ่มเป็นสนามรองนะครับผมสนามรองนะครับแล้วก็ medium แล้วก็ไปจบที่สนามรองนะครับสนามสุดท้ายเนาะอาริมะไคเอ็นนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าหากว่าปั้นมาแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่คนส่วนใหญ่จะมาแตกแถวแถวตัวของเทนโนโชนะครับสนามนี้เนี่ยจะค่อนข้างแตกบ่อยเพราะว่าอาจจะปั้นในเรื่องของ stamina มาไม่เพียงพอนะครับมาถึงสนามนี้เนี่ย stamina ควรจะมีสักประมาณ 500 เป็นขั้นต่ำนะครับผมถ้าหากว่าจะให้อยู่ได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของ speed กับ power เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 400 ถึง 500 นะครับผมซึ่งจะช่วยทำให้ในการเล่นสนามนี้เนี่ยจะเล่นได้ง่ายขึ้นแล้วก็มาจบตัวของอาริมะไคเอ็นที่เป็นสนามรองอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะจบอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ600นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยพอเราจบตัวของสนามหลักนะครับผมทั้งหมดตรงนี้เนี่ยก็จะเข้าสู่ URA Final นะครับซึ่งสนามของ URA Final เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสนาม medium ที่ผมเจอนะครับผมซะส่วนใหญ่เนาะเพราะว่าในช่วงแวะเนี่ยอาจจะแวะในเรื่องของการเล่นสนามรองบ้างนะครับผมตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูตัวละครที่ผมได้ปั้นกันไว้ทีหลังละกันนะครับต่อมานะครับในเรื่องของ Legacy 1 แล้วก็ Legacy 2 จะเลือกตัวอะไรบ้างในการเล่นนะครับถ้าหากว่าใครปั้นไว้แล้วอันนี้เนี่ยในกรณีที่แบบว่า ปั้นไว้แล้วนะครับผมตัวละครที่แนะนำให้ใช้งานเนี่ยก็จะมีประมาณ 3 ตัวด้วยกัน1นะครับผมเป็นแม็กควีนนะครับซึ่งหลักๆเนี่ยตัวของแม็กควีนเราเนี่ยอยากจะได้ตัวของ skill ของน้องมานะครับที่เป็น skill สืบทอดนั่นก็คือ The Dusty of Dignity Core นะครับผม skill นี้เนี่ยจะช่วยเร่งความเร็วในช่วงโค้งสุดท้าย ซึ่งมันจะเป็นจุดบอดที่น้องข้าวเนี่ยจะค่อนข้างขาดเป็นอย่างมากนะครับถ้าหากว่า spark ติด skill นี้มาแล้วก็ค่า stat เนี่ยดีนะครับผมก็หยิบมาใช้ได้เลย ตัวที่2นะครับผมก็จะเป็นตัวของ Super Click นะครับ Super Click เองเนี่ยก็มี skill นะครับผมที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถฟื้นฟู stamina ได้ง่ายนะครับหาก spark ติดมาเนาะแล้วก็มีความถนัดในการวิ่งที่เป็นสนาม medium แล้วก็สนาม long แล้วก็ตำแหน่งเดียวกันกับตัวของน้องข้าวด้วยนะครับถ้าหากว่ามันติดสนามพวกนี้มาเนี่ยก็จะทำให้ส่งต่อให้กับน้องข้าวเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวของโกชิปนะฮะโกชิปเองเนี่ยก็จะมี skill ที่ช่วยเพิ่มความเร็วในช่วงกลางเกมนะครับผมถ้าหากว่าส่งต่อมาได้เนาะแล้วก็จะมีความถนัดที่เหมือนกันก็คือสนาม medium แล้วก็สนาม long นะครับผมแล้วก็ถ้าหากว่าติด turf สนามหญ้ามาด้วยเนี่ยก็จะค่อนข้างดี แต่นะครับผมถึงแม้ว่า 3 ตัวละครนี้เนี่ยมันจะช่วยส่งผลให้กับตัวละครเนี่ย spark ติดในเรื่องของการเข้าสู่แรงบันดาลใจนะครับแล้วก็ติด skill ได้ง่าย แต่ถ้าหากว่ายังไม่มี status ที่กดมาแล้วเนี่ยแล้วมันได้ 2 ดาวนะครับอย่างน้อยสัก2ถึง3ตัวเนี่ยจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับให้ไปมองหาตัวละครตัวอื่นที่เน้นเพิ่มในเรื่องของ speed แล้วก็ power นะครับผมแทน แล้วก็ speed กับ power เนี่ยควรจะเป็น 2 ดาวสัก 2 ตัวขั้นต่ำหรือรวมกัน 5 ดาวนะครับผมก็ลองหาดูว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับโดยตอนนั้นที่ผมปั้นไปเนี่ยผมก็จะใช้เป็น ประมาณนี้เลยนะครับผมใช้เป็นตัวของ วอดก้านะครับมี spark ในเรื่องของตัวละคร 2 ดาวกับ power 2 ดาว ซึ่งมันจะเป็นน่าจะประมาณสักตัวนี้มั้งนี่แหละนะครับผม 1 ตัว เพราะว่า spark speed นะครับผมมา 17 แต้ม แล้วก็ power 12 แต้ม เพราะว่าค่าที่เราจะต้องดันให้สูงเนี่ยจะเป็น 2 ค่านี้เป็นหลักนะครับ ก็จะได้ตารางครับตามนี้เลยนะครับผมอ่ะมีติด speed 2 ดาว power 2 ดาว แล้วก็ speed อีก 1 ดาวนะครับที่ยังทำไม่เสร็จ แต่ก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าโกชิปเนี่ยจะมีติดตัวของ Pace Chaser มา 3 ดาวด้วย ซึ่งมันจะมีโอกาสทำให้ spark ขึ้น S ได้ง่ายขึ้นนะครับผมมันก็เลยช่วยให้เล่นได้ง่าย แล้วก็มีตัวของการวันเดอร์นะครับที่มี spark ในตัวของสนามหญ้าอีก 2 ดาวนะครับก็ทำให้เวลาติดสนามหญ้าเนี่ยเป็น S เนี่ยก็จะวิ่งได้ดีขึ้นนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับผมอีกตัวหนึ่งผมใช้เป็นตัวอะไรละลืมนะครับขอไปดูทีนึงนะเป็นการวันเดอร์ rank D บวกนะฮะการวันเดอร์ rank D บวกน่าจะเป็นตัวนี้นะครับผมตัวนี้เองเนี่ยก็จะช่วยเพิ่ม speed 12 แต้ม แล้วก็ power 24 แต้มนะครับมาดูผังตารางตัวละครกันนิดนึงนะครับมีการ spark สนามหญ้านะครับผม 2 ดาวตำแหน่ง Pace Chaser 2 ดาวนะครับผมแล้วก็สนามหญ้าอีก 1 ดาวนะครับทำให้ตอนเล่นเนี่ยมัน spark ติดสนามหญ้าแล้วก็ขึ้นเป็นระดับ S ด้วยนะครับผมซึ่งถ้าหากว่าใครไม่มีตัวก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไป ไม่ว่าจะเป็นแม็กควีนนะครับซูเปอร์คลีกหรือว่าโกชิปที่ทำดาวขั้นต่ำอย่างน้อยสัก 5 ดาวหรือ 6 ดาวเนี่ยก็มาหาตัวพวกนี้ก่อนนะครับที่มีในเรื่องของคุณสมบัติ status อย่างน้อยเนี่ยรวมกันสัก 5 ดาวถึง 6 ดาว แล้วก็มีการ spark ที่เน้นในเรื่องของสนามหญ้านะครับแล้วก็ตัวของ Pace Chaser นะครับผมเป็นหลัก ส่วนในเรื่องของสนาม medium กับ long เนี่ยคือไม่ต้องใส่ใจมากก็ได้ เพราะว่าตอนเล่นเนี่ยมันสลับไป medium บ้าง long บ้างนะครับผมคาดหวังยากเนาะให้หาตัวของ turf กับตัวของ Pace Chaser ก่อนเป็นอันดับแรกเนาะ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูในตัวละครที่ผมปั้นจนเสร็จแล้วละกันนะครับผมว่าตอนปั้นมาเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างนะครับผมอันดับแรกเราเนี่ยก็ต้องเรียงตัวละครมาก่อนนะครับจะเห็นได้ว่ากว่าจะปั้นจนครบนะครับผมหรือว่าจนเสร็จจน Final URA เนี่ยผมแตกมาเยอะมากเลยนะครับลองอะไรหลายอย่างมามากนะครับผมสลับการปั้นเนาะซึ่งมักจะแตกในช่วงของสนามอาริมะไคเอ็นละมั้งถ้าจะไม่ผิดนะฮะอ่ะน่าจะแตกแถวๆนั้นเนาะ อยู่นี่นะครับผมเทนโชนะครับไม่ใช่อาริมะนะครับไปแตกตรงเทนโชเนาะจะแตกบ่อยเพราะว่า 1 เป็นปัญหาในเรื่องของ speed แล้วก็ power เนี่ยมันดันขึ้นมาไม่ทันนะครับผมมันก็เลยทำให้มีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับตัวนี้เนี่ยก็เลยต้องหา speed แล้วก็ power ที่เป็นตัวส่ง status ค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองนะครับส่วนตัวละครที่ปั้นเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมที่ติดมาเนี่ยจะมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยตอนจบจะมี speed แล้วก็ power จะจบที่ประมาณ 600 บวกบวกเกือบ 700 นะครับผมส่วน stamina เนี่ยไปเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยไม่รู้ว่าตอนเข้ายูรา Final เนี่ยมันจะใช้ตัวของสนาม medium ในการเล่นเนาะก็เลยลง stamina ไปเยอะนิดนึงแต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยจะเล่นยูราโดยสนาม medium เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 600 กว่าก็พอละค่อยมาอัดตัวของ speed กับ power เพิ่มก็ได้นะครับผม ต่อมาตอน spark นะครับจากรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยก็มี spark ติดสนามหญ้าเป็นเกรด S นะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะมีติด medium แล้วก็ลองมา แล้วก็มีการติด spark Front Runner มาแต่ Front Runner ไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่าเท่าที่ลองเล่นดูแล้วเนี่ย Pace Chaser เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ดีกว่าในการเล่นนะครับเพราะช่วย save stamina ได้ดี ในการเล่นในช่วงท้ายเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยมี stamina มากพอในการพุ่งเข้าเส้นชัยนะครับมากขึ้นเนาะส่วนในเรื่องของการที่เราเลือก Legacy อย่างที่ผมบอกเลยว่าเลือกเป็นอะไรมาบ้างนะครับเลือกเป็นวอดก้านะครับกับตัวของการวันเดอร์ที่ให้ดูไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะแล้วก็การ์ดที่ใช้งานเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยใส่เป็น Super Kick นะครับผมจากอีเวนต์4ดาวนะครับผมแล้วก็เลเวล50เนาะแล้วก็ใส่มหาตันคาเฟ่1ใบนะครับที่ปลดตันเลเวล45นะครับ Smart Falcon นะฮะเอามาเพิ่มกล้ามนะครับใครที่แบบไม่มีการ์ดกล้ามเนี่ยแนะนำว่าควรใส่ไว้ด้วย1ใบนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยจะดึงค่า power ขึ้นมายากเพราะไม่มีค่าเติบโตนะครับอีกใบหนึ่งนะครับผมใส่การ์ด speed เพิ่มอีก1ใบนะครับแล้วก็เอา Super Kick เนี่ยที่ยืมเพื่อนมาดันตัวของ stamina เพิ่มเติมนะครับแต่ถ้าใครคิดว่า stamina ใบเดียวเนี่ยอยู่แล้วนะครับผมก็อาจจะใส่สักกล้าม2ใบก็ได้นะครับและอย่าลืมห้อยการ์ดวิทไว้สักใบด้วยนะครับผมใส่เป็นไฟ motion ไว้1ใบเนาะเพื่อที่จะเอาไว้เวลากดค่าวิทนะครับผมจะได้ stat ที่เพิ่มขึ้น แล้วก็เอาไว้ regen พลังงานในบางช่วงด้วยเช่นกันนะครับส่วนลำดับการแข่งขันนะครับก็ต้องบอกตามตรงว่าทุกสนามเนี่ยชนะมาหมดเลยนะครับผมรอบนี้เนี่ยถือว่าปั้นได้ค่อนข้างดี แล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยมันไม่ค่อยงอแงสักเท่าไหร่นะครับ พูดถึงน้องข้าวเนี่ยจริงๆมันมีช่วงที่แบบน้องข้าวค่อนข้างงอแงค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะจากอีเวนต์นะครับอย่างเช่นนะครับผมระหว่างฝึกหรือว่าก่อนการแข่งขันเนี่ยน้องข้าวเนี่ยมันจะมีการลดค่าอารมณ์นะครับผมบ่อยมากนะครับจากความขี้กังวลของตัวละครนะครับผมถ้าหากว่าใครดูอนิเมะมาเนาะในตอนที่น้องเนี่ยได้แข่งเข้าเส้นชัยนะครับตอนเล่นกับบูบองนะครับผมแล้วก็ชนะที่ 1 แล้วก็ทำให้บูบองเนี่ยพลาด3มงกุฎไปนะครับผมมันเป็นความรู้สึกผิดนะฮะที่หลายๆคนเนี่ยเขาเชียร์บูบองมานะครับแล้วก็ทำให้บูบองไม่ได้3มงกุฎแล้วโทษตัวเองว่าตัวเองเนี่ยเป็นตัวซวยที่ไม่มีใครต้องการนะครับทำให้อารมณ์ในบางครั้งของน้องข้าวเนี่ยจะค่อนข้างที่จะอยู่ๆแม่งก็ลดนะครับบางครั้งเนี่ยลด3 turn ติดนะครับหัวทิ่มดินนะครับผมเป็นระดับ bad ด้วยกับหัวข้อที่2นะครับน้องข้าวเนี่ยมักจะเกิดอาการผิดปกตินะครับผมอย่างเช่นการนอนน้อยเนี่ยค่อนข้างบ่อยด้วยนะครับเวลาพักผ่อนแล้ว stamina ขึ้น 30 แล้วบางครั้งเนี่ยติดไนโอมานะครับผมถ้าหากว่าไม่รีบแก้นะครับเราเนี่ยเวลาเล่นไปจะเสีย stamina 10 stamina ในแต่ละ turn แบบสุ่มด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยมันก็อาจจะต้องมีการแก้กันในระดับหนึ่งนะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะซึ่งถ้าถามว่ามีความหงุดหงิดมากกว่าตัวของโกชิปไหมเอาจริงโกชิปกับตัวของ Rice Shower เนี่ยไม่ได้ต่างกันเลยนะก็คือพอๆกันเลยนะครับผมความน่ารำคาญในตอนเล่นอีเวนต์เนาะอ่ะส่วนสนามที่เหลือก็อย่างที่เห็นเลยนะครับก็คือชนะมาทั้งหมดเลยนะครับผมอันนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรพลาดเนาะเพราะว่าอัพตัวของ speed กับ power มากเพียงพอนะครับหลักๆก็คือที่จะให้จำอย่างเดียวเลยก็คือ ตัวของน้องข้าวเนี่ยทำยังไงก็ได้นะครับให้ speed แล้วก็ power แล้วก็ stamina เนี่ย balance ไปใกล้ๆกันนะครับผมทำยังไงก็ได้เนาะแต่ stamina อย่างที่บอกว่ามันไม่ต้องลงเยอะก็ได้นะครับเพราะว่ามันมีค่าเติบโตอยู่ที่ 10%มันจะเพิ่มเยอะกว่าชาวบ้านอยู่แล้วก็พยายามดัน speed กับ power ขึ้นมานะครับจะดันจากค่าไหนก็ได้แล้วแต่เลยนะครับถ้าหากว่ามีการ์ด support speed สัก2ใบก็กดไปเลยนะครับถ้าหากว่ามีการ์ด power สัก2ใบก็กดไปเลยนะครับผม stamina เนี่ยถ้าหากว่าการ์ดไม่กองสัก3ใบเนี่ยไม่ต้องกดก็ได้นะครับเพราะโดยส่วนใหญ่เราจะเติม stamina จากการอัพ power มาอยู่แล้วนะครับส่วนค่าการ์ดเนี่ยถ้าหากว่าการ์ดไม่กองสัก3ใบขึ้นไปเนี่ยไม่ต้องกดก็ได้นะครับแต่ถ้าหากว่าการ์ดกองกันเยอะๆก็กดไปหน่อยก็ดีนะครับผมก่อนที่การ์ดจะติดไฟเนาะส่วนค่า VIT เอาไว้กดในกรณีที่รู้สึกว่า1นะครับผมการอัพ speed กับ power เนี่ยมันไม่ค่อยมีการ์ดเยอะแล้วอัพไม่คุ้มนะครับผมกับ 2 เอาไว้ regen energy นะครับผมในกรณีที่ไม่อยากพักผ่อนนะครับก็ช่วยเสริมค่า VIT เอาไว้ก็จะดีนะครับผมเวลาวิ่งเนี่ยมันก็จะออก skill ได้ดีนะครับแล้วก็วิ่งตำแหน่งที่ดีนะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะส่วน skill ที่อัพมาโดยส่วนใหญ่นะครับผม1เลยนะฮะ skill ที่จำเป็นสำหรับตัวละครนะครับก็คือพวก skill ที่เน้นในเรื่องของการคงอันดับเอาไว้ในช่วงตั้งแต่ต้นจนถึง ปลายเกมนะครับผมอย่างตัวของ skill Focus เอาไว้ออกตัวไม่ออกตัวช้านะครับผมจะได้คงตำแหน่งในเรื่องของการวิ่ง Pace Chaser เอาไว้นะครับผมส่วน skill อื่นๆเนี่ยมันจะเป็นพวก skill เร่งความเร็วนะครับอย่างตัวของ skill นี้เอาไว้เร่งความเร็วในช่วงท้ายนะครับผม skill นี้ก็เอาไว้เร่งความเร็วในช่วงท้ายเหมือนกันนะครับ Speed Fast นะครับเอาไว้วิ่งความเร็วในช่วงท้าย แต่ว่าจะวิ่งในกรณีสนาม medium เท่านั้นนะครับอันนี้เนี่ยอัพตอนเข้ายูราแล้วนะครับผมแล้วก็ skill นี้นะฮะเอาไว้วิ่งตอนลงเนินนะครับผมอ่ะก็จะทำให้วิ่งได้ดีขึ้น กับอีกการหนึ่งนะครับจำเป็นมากนะครับ Highlander เอาไว้วิ่งขึ้นเนินนะครับแล้วก็คงความเร็วเอาไว้นะครับซึ่งตัวของการวิ่งสนามตั้งแต่สนามกลางจนถึงสนามไกลเนี่ยส่วนใหญ่มีเนินนะครับแล้วเนินเยอะมากนะครับถ้าไม่อัพไว้เนี่ยมันจะเปลือง stamina ค่อนข้างเยอะเราอาจจะต้องไปอัพ skill ที่ฟื้นฟู stamina เนี่ยเยอะหน่อยนะครับส่วน skill ฟื้นฟู stamina เนี่ยก็จะอัพ2 skill นี้มานะครับมันจะเป็นทางผ่านเพื่อที่จะฟื้นฟู stamina แบบสุ่มนะครับผมกับ skill Extra Tank นะครับเอาไว้ฟื้นฟู stamina สนามรองนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก่อนเข้ายูล่าผมไม่รู้ว่ามันเป็นสนาม medium ก็เลยอัพมานะครับเพราะคิดว่ามันจะเป็นสนามรองเนาะแล้วก็อัพ Hydrate มา 1 อันนะครับก็จะช่วยฟื้นฟู stamina ตอนอยู่กลางสนาม แล้วก็เป็นตำแหน่งเดียวกันกับตัวของน้องข้าวด้วยนะครับผมซึ่งหลักๆเนี่ยตอนจบก็จะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับที่เหลือนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วนะครับผมว่าในช่วงเวลาไหนควรกดอะไรนะครับแล้วก็สนามไหนที่ควรจะแข่งเพิ่มเติมบ้างอ่ะลืมพูดสนามที่แข่งเพิ่มเติมไปเลยนะครับจะมีสนามไหนที่ผมไปแวะแข่งเพิ่มเติมกันบ้างเนาะจะเห็นได้ว่าจะมีหลายสนามเลย ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสนามที่เป็นG1 นะครับผมซะส่วนใหญ่เนาะไม่ว่าจะเป็นตัวของซัตสึกิโชนะครับผมในช่วงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นของตัวหลักหรือเปล่านะครับจำไม่ได้เนาะคิคุกะโชเนี่ยจะเป็นเนื้อเรื่องหลักนะครับผมแล้วก็จะมีวิ่ง Queen Elizabeth 2นะครับผมอันนี้ก็ไปแวะวิ่งมาด้วยเพื่อเก็บพวก skill point ในการนำมาอัพ skill เพิ่มเติมนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อเรื่องหลักนะครับอาริมะไคเอ็นช่วงแรกนะครับผมปีที่ 2 ก็ไปวิ่งมาเหมือนกันนะครับเอาแต้มเพิ่มนะครับเอาแฟนคลับเพิ่ม แล้วก็จะมีทาคาราสุขะนะครับผมอันนี้ก็อีกอันหนึ่งนะครับผมแล้วก็มาจบที่อาริมะไคเอ็นที่เป็นสนามสุดท้ายนะครับก็จะมีแวะวิ่งประมาณ 3 สนาม 4 สนามนะครับผมค่าแฟนคลับเนี่ยมันค่อนข้างล้นนะครับรู้สึกว่าจะจบที่ประมาณ300,000 กว่านะฮะถ้าจะไม่ผิดนะน่าจะ 300,000 กว่านั่นแหละนะครับผมเลยมาค่อนข้างเยอะเลยเนาะเกิน 360,000ด้วยซ้ำนะมั้งถ้าจำไม่ผิดนะฮะหลักๆก็จะประมาณนี้แหละนะครับใครที่จะไปปั้นน้องข้าวนะครับผมก็ลองดูแล้วกันนะครับผมที่เหลือก็ลองปั้นตามประสบการณ์ของตัวเองดูแล้วกันว่าช่วงไหนควรลงอะไรนะครับผมสำหรับตัวของการปั้นตัวละคร Rice Shower นะครับถ้าหากคลิปนี้เป็นแนวทางสำหรับการปั้นตัวละครนี้นะครับผมทำให้เพื่อนๆผ่านยูล่า Final ได้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Umamusume Pretty Derby กันด้วยนะครับตัวละครต่อไปจะเป็นตัวละครอะไรนะครับผมคอมเมนต์ขอกันไว้ได้เนาะยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน